สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAIRUK Channel
Toppen utav toppen.
นะครับวันนี้ก็จะมา ตามล่าหากระสูบแม่น้ำวังกันนะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า มีคนลง เอาข่าย ใส่แน่งลงข่ายแล้วมั้งเนี่ย ก็เดี๋ยวเดินลงไปดูก่อนถ้าเป็นคนลง ใส่ข่ายดักปลาก็จะย้ายที่นะครับเปลี่ยนไปที่อื่น ถ้าคนลงแล้วหมายคงจะแตกไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีผลงานไหม ไป ฮะ อ๋อน้ำไหลเหรอ โอ้ย น้ำโคตรใสเลย
น้ำใสเห็นตัวปลาเลยครับ
ใสเกิน โอ้เขาหนีแล้วเขาดักยิงปลา
เอ้าครับ
<laughs> เขายืนรอยิงปลาอยู่นั้น วันนี้จะใช้สปูนเอ้ากล่องสปูนกูอยู่ไหนอ๋อ นึกว่าลืมเอากล่องสปูนมาหาเอ้ย อยู่นี่ <laughs>
เรื่องมันยืนได้มันดักยิงป่าเลย
เออเขายิงปลา ถามดิพี่ มีใหญ่ๆบ้างไหม เห็นใหญ่ๆขึ้นมาบ้างไหม มากวนน้ำเขาอะนะ ก็ว่า ไม่งั้นก็ต้องอ้อมไปนู่นอะอ้อมไปฝั่งโน้นอะ ไปดูฝั่งโน้นอีกรอบ อะไร นี่ ไม่เห็นปลาสักตัวไปนู่นดีกว่าปะเผลอปลามันขึ้นน้ำไหลเนี่ยแล้วมันปลามันขึ้นไปนู่นนะ ไปไปทางนู้นดีกว่าเว้ย อุ้ย ปลาเข็ม เนี่ยอยู่ใต้ปูนเนี่ยเผลอๆ มึงไปนู่นเลย เออ ฮะ ไปเอาหน้ากากมาดิ ไหน ปลาแล้ว มันจะไปกัดเหยื่อได้ไงปลานิล เออ ตายแล้ว
บอกเลย
ตายแล้ว มันเป็นจุดๆงั้นนะปลาอะไรปลาช่อน ตายแล้ว
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
ปลาดุกว่ะ
ปลาดุกว่ะ เป็นโรคไอ้เหี้ย เกี่ยวเลยปั๊บ ปลาเป็นโรคไอ้เหี้ยมึงเอามากินทำไม ดูดิ ตายแหล่ไม่ตายแหล่นี่นะ
ไป ยืน
เนี่ย ขอลองเนี่ย เลาะ เลาะข้างกัน เอ้ย นู่นนู่นเดินไปตีตรงบันไดนู่นก่อน เดี๋ยวกูเข็นรถไปไหน มีแต่ปลาเข็มอ่ะ เอ๊ะร่องน้ำไหลนั่นเออเนี่ย เดินไปตีตรงน้ำไหลน่ะ เผลออยู่นั่นแหละ เอ้ย สิ่งอะไรนะ เฮ้ย อากาศร้อนแล้วว่ะ เป็นโรคไง มันเป็นปลาหนังไง มันไม่มีเกล็ดช่วงนี้แหละ อากาศเย็นๆหนาวๆเนี่ยปลาเป็นโรค ไอตัวเมื่อกี้ก็มาลอมมา ล่อ นะที่มึงจะเกี่ยวมันนะ
If you found the one, you should never give her up.
<laughs>
I think it's the way life changes when in love, yeah.
ไปหาข้าวกินก่อนดีกว่าเว้ย
I surround my soul with the positivity.
หิวข้าวอ่ะ
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
ไปไปหาข้าวกินก่อน
Breathe slow, baby, yeah. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow.
กินข้าวงานศพนี่เหรอ
จะเลาะได้ไปวางหน้าหน้าโซฟา
<laughs>
แล้วเข้าไปนั่งกินข้าว
อ๋อ จะลองตีปลาช่อนดู ไม่ตีนะ กูจะยืนดู กูจะถ่ายคลิปให้มึง ตีพา พาพวกกอสาลายเลย อ้าว ชิบหาย ไม้แรกก็เอาซะแล้ว นี่นี่ขวานี่ เออ ลากมาเลย โอ้โห ยกคันนะยกคันดิ เหยื่อมันจม ให้ได้สอน เฮ้ย เหยื่อมันจมน้ำมึงต้องรีบกอเลยเวลามันลงน้ำอ่ะ ไม่งั้นมันจม ไม่งั้นมันมุดน้ำกว่าจะลอยอีกทีนี่เป็นเมตรสองเมตรกว่ามันจะลอยอ่ะ จะมีไหมปลาช่อน ปลาช่อนไม่มีเอาชะโดขึ้นมาเลย ไป มึงจะเอาตรงไหนอีก ฮะ ไปกินข้าว <laughs> ดูที่ซุ่มยิงปลา เนี่ยกูว่ารองเท้าบูทอะถ้ามีรองเท้าบูทนะเดินเดินเดินไปตีตามร่องนะฮะนะ ร่องนี้ร่องโน้น
โอ้ลักได้บ่ได้วะ
อะไร
ได้บ่ได้วะ
อะไรของมึงว่าเหยื่อมึงยังใส่ไม่ได้ ทำอะไรกินวะเนี่ย
อ้าวไปกล้องแหม
โอ้ ฮะ
มันเป็นห่วงให้มันเกิกนะ
โห อันนี้ตัวใหม่แล้วเหรอ
ตัวตะกี้กะเออ
ไอ้เหี้ยทำไม เดี๋ยว ทำไมมัน ขนาดนี้วะเนี่ย อ๋อ ใส่เหยื่อยังไม่ได้ ล็อกแล้ว เอ้ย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  โดนแล้ว โดนแล้ว กระสูบน้อย โอ้โหเป็นไงล่ะ ได้ตัวแล้วไงล่ะ <laughs> สิง <laughs> บอกแล้วตกกระสูบกูไม่พลาดแต่ตกปลาช่อนเนี่ยกูไม่ค่อยอันนี้ จะเก็บจะปล่อย
เก็บเก็บเก็บ
เก็บเหรอ <laughs> ตัวนิดเดียวเองนะ พกกระชังมาด้วยด้วยวันนี้ <laughs> เพราะกูรู้ยังไงวันนี้มันต้องได้ นี่ครับกระสูบน้อย <laughs> จะเอาไปทำกับข้าวเก็บก่อนเก็บก่อนงั้นน่ะ โอ้ได้แล้ว ได้กี่ตัวแล้ว ฮะ สามแล้ว ปลาตะเพียน ขว้างไปนู่นนะ ขว้างไปกวน ตีไปฝั่งนู้น <laughs> โอ้ย ลุงได้กี่ตัวละ
กำลังมา
อ๋อ
บ้านมาเนี่ย
โอ้ยส่วนมากลุงได้ปลาอะไรกระสูบหรือว่านิล กระสูบเหรอ ใหญ่ไหมลุงแถวเนี้ย
ช่วงนี้มันมีตัวสองโลกว่ามี
เหรอ ก็เมื่อกี้มัน
แล้วมันมีกินอ่ะ
เออมันว่ายวนเนี่ย
มันเลิก
เต็มเลย
เลิกอะไร ไอ้นี่ กลัวกดลง
เอาละสนใจละสนใจปืนยิงปลาละ
อ๋อเวลาเขาใจมันจะดันขึ้นเนี่ย
พ่อพ่อมันมีมันอีกรุ่นหนึ่งดันขึ้น อันนี้กดลง
อ๋อ
ซื้อลูกพยองมาเนี่ย
มีเปลี่ยนสาย <laughs> อยู่บนสะพานของครับเนี่ย
<laughs> โอ้กระสูบไซส์สองโลมีอยู่แล้วครับเนี่ย
นี่ก็
แต่กี้ตัวจัดไงรถที่มันไหลฮะน่ะ
อืม มันว่ายวนเนี่ย
ถ้าถ้าเราเห็นอยู่ในน้ำนะ ตัวสักมะอี้น่ะ สองโลปลายกับสามโล
คือ
ยาวอ่ะจะยาว
ต้องมาซ้ำสิงต้องมาซ้ำเดี๋ยวต้องหา ชุดพร้อมเปียกเลยแล้วไปยืนเกาะกลางนู่นตี
เออ
ด้วยมันไล่เนี่ยมันยังไล่อยู่เลยนะไล่กินลูกปลาน่ะ
ข้างก็ ลงนู่นก็ได้ ลงหัวเนี่ยข้า
ไอ้สุสดามเนี่ย
อ๋อมันเดินมันเดินได้เหรอ
ที่ท่อนี่แหละ
อ๋อ
ผมจอดรถแล้วนะ เมื่อเราจอดแล้วลงมาเดินตัดออกไปกับน้ำมันตื้นเนาะ
อ๋อน้ำตื้นแต่ผมใส่ผ้าใบมามันจะเปียก
เออ ถอด
ครับเดี๋ยวผม
ถอดออกอ่ะ เออ
<laughs> ไว้รอบหน้าเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ไปละกลับละ
แต่มันช่วงนี้อ่ะมันจะกินตอนช่วงเช้าอ่ะ
ครับ
เห็นก็คือมันกินตอนเช้า
เห็นไหมเช้าบอกตื่นเช้าเช้า
มัน
<laughs>
กินเช้า กับเย็นอีกที่นึงอ่ะอืม
เช้ากับเย็น รอเย็นมาอีกรอบอ่ะสิง
ส่วนมากนิสัยมันน่ะ กลางวันนี่
เดี๋ยวกลับไปซักผ้าแล้วเดี๋ยวเย็นค่อยมาอีกรอบ
อืม อันนี้ก็นอนตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย กำลังออกกะว่าปลามันถ้าจะตื่นนอนละ
<laughs>
ปลานอนวันไง
ครับ ผมก็เลาะ
มันนอนกลางวัน
ผมเลาะตั้งแต่นู่นน่ะเจ้าแม่สุชาดามา
ตายแล้วอยู่ไหนอะ
<laughs> ผมบ้านอยู่ต้นมื่นครับ
โล
ก็เลาะตั้งแต่แถวบ้านอ่ะมาถึงเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ได้ตัวเดียว
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ครับ สักสองขีดสามขีด
สองสามสี่
นะครับกลับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาใหม่ แต่ใหญ่จริงครับตรงเนี้ย อ้าว ปลาประสบการณ์สูง
ใส่ไฟเนอร์
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากันตอนเย็นมาอีกรอบ
น้ำมันไม่ค่อยท่วมไงมันไม่มีน้ำเนี่ย น้ำเก่าอ่ะ
อ๋อ ครับ โอเคเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาใหม่อีกรอบ โอเคครับวันนี้ก็ มีตัวครับทั้งวันเออไม่ใช่ทั้งวันดิครึ่งวันได้ตัวเดียวครับตัวไม่ใหญ่ตัวประมาณสองขีดสามขีด นะครับ อย่างน้อยวันนี้ก็มีตัวให้ได้เห็นนะ บอกแล้วถ้ากระสูบนี่ไว้ใจผมแต่ปลาช่อนนี่ไม่ไหวไม่เคยได้เลย ครับขอบคุณสำหรับการติดติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย วันนี้แค่นี้ก่อน